มาเดือน
มันคือบ่เห็นอันสุก
โอ้ นี่คงมาซองสวเนาะ
แต่เก้ากระตันน้อยแบบนี้ มันคือบ่เห็น ว่ามี
ป้านาพูด
โอ้ไปฝุ่นกัน โจกโจกโจกเขียดข้าคำ โจกโจกอ่ะ เฮ้ยเขียดข้าคำ
ไหนไหนเบิ่งนี่ โอ้
ท่าถาเนาะ
โจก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 
ให้คนเบิ่งแน่น่ะ แม่คอน
จุกไปแล้ว เนี่ยอะ หอยอีนี่กูหารสองเด้อ
เออสิแกงสุกินเหรอวะ
นั่น สุก เออเอาจังหน่อยก่อน จุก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  อีนี่มันไม่เห็นเขียดเอง มันหาเก็บ
เออยังสิมนขนาดนั้น
โอ้โหส่วนใหญ่ไทย
แม่นมันอยู่เลิกกว่านั้นบ่
บ่เขาเลิกกับมี
สิส่วนตายแต่ยายไทยอันนี้กะ
มันไม่ได้มื่นตาเบิ่งได้เสียมานะกูบอกว่าอย่าเฮ็ดก้อนขี้ไงโอ้
บ่เฮ็ดก้อนน้อยๆบ่
เฮ็ดก้อนขี้น้อยๆมันจึงเห็น กูขอเฮ็ดก้อนขี้ใหญ่จนมัน นั่นพุ่นแล้ว
เห็นมันถมดิ
บ่มันบ่ได้อยู่เลิกเด้ค่ะมันท่วมขนาด อ้าว แม่นอยู่บ่บ่แม่น
โอ้ย ถั่วเอา
มันบ่ได้ตัวแม่นแม่นแม่น พี่นะพี่นะ แม่นอยู่สุข
ตัวเฮา
เออคุดทาเดี๋ยวไป สิหายหัวเขาอยู่
แล้วมันตัวน้ำมาสิ ไปเขาสิให้
ไปไปไปก่อน เอาไว้นี่ เอาไว้
เก็บเก็บเธอเธอเป็นผู้เก็บ
น่ะบอกให้เก็บเอาใส่หนอไว้ยังบ่เก็บอยู่ไปใส่ล่ะ